สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งหนึ่งครับใน Free Mind นะครับนะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องวิบากกรรมอำพราง ครับอำพรางยังไง คือในในโลกมนุษย์เนี่ย หรือจริงๆโลกโลกของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะมันจะมี พวกสภาวะอารมณ์ใช่ไหม ความรู้สึกนึกคิดอะไรก็แล้วแต่ทิฏฐิความเห็นความหมายนะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะอำพรางการใช้วิบากของเราไว้นะครับ ยังไงหรือ เอ่อ เคยสังเกตไหมว่าบางทีบางครอบครัวนะฮะ พ่อแม่รักลูกมากเลย แต่ลูกนี่ทุกข์ทรมานมากนะกับ กับคือสิ่งที่พ่อแม่ยัดเยียดให้หรือว่า กำหนดให้มันเป็นเป็นไปอย่างเงี้ยนะชีวิตของลูกนะครอบไว้นะครับ เนี่ย นะครับคือพ่อแม่มองเห็นว่าเป็นความรัก ใช่ไหม ความหวังดี แต่ลูกอ่ะทุกข์ทรมานอึดอัดขัดเคืองหมดเลย เนี่ย วิบากกรรมคืออะไร ก็คือการบีบบังคับการขู่เข็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ นะแต่มาในรูปแบบของความรัก ก็คือพ่อแม่เนี่ย คือถ้าคิดถ้ารู้ถ้ารู้รู้ว่าเป็นวิบากเนี่ยเขาไม่กล้าทำ นะครับแต่คือมันต้องก็เลยเอาความรักความปรารถนาดีมาปกปิดเอาไว้นะครับ เพื่อให้ลูกจะได้รับวิบาก ที่เคยทำไว้ เข้าใจไหมอ่าความรักก็เหมือนกันนะอย่างความรักของหนุ่มคนหนุ่มสาวอย่างเงี้ยคู่รักอะไรเงี้ยนะนะ ทำไมรักกับคนบางคนแล้วทำไมโอ้มีแต่ความทุกข์ทรมานเดี๋ยวคือคือความรักก็ดึงคือยิ่งทำให้เรารักกันอะไรเงี้ยนะนึกภาพไหม อ่า ความรักที่สองคนสองคนมีให้กันเนี่ยคือเป็นแรงกรรมนะเป็นแรงกรรม นะความรู้สึกที่เหนียวหนืดเหนียวแน่นทั้งหลาย เป็นแรงกรรมที่มีต่อกัน นะครับ มันก็จะพาไปใช้กรรมในลักษณะต่างๆที่ก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานนั่นแหละนะแต่ว่าในนามของความรักนะอืมเข้าใจไหมเนี่ยมือมันอำพรางหมดนะครับหรือว่าอย่างคนที่คิดตัวเองฉลาดนะครับ ตัวเองฉลาดโอ้โหอยู่เหนือ กรรมสบายอะไรเงี้ยนะ ก็ยังกรรมอยู่นะครับคือความฉลาดเนี่ย เขาให้มานะครับคือบางคนนะเขาให้มา เพื่อที่จะไปใช้กรรมในลักษณะนั้นเห็นไหม มีกรรมไม่ต้องไปเรียน จบเอกจบด็อกเตอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะไปเลยนะถึงแม้ว่าจะเกิดในท้องไร่ท้องนานะครับ สุดท้ายพอ ต้องต้องไปจริงอ่ะเกิดท้องไร่ท้องนาจริงไปจบด็อกเตอร์ก็มี อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องใช้นะครับ มันก็จะอำพรางไว้นะครับแต่คิดว่าดีกว่าคนอื่นนะไม่มีใครดีกว่าใครนะฮะ นะหรือว่าคนที่โง่เนี่ย โง่ๆเนี่ยโอ้ทำไมมันวิบากมันเยอะจังเลยแบบ เหมือนเกิดขึ้นแบบโง่ๆอ่ะ ยังไม่โง่นะครับนะ คือ ความที่ไม่รู้เนี่ยมันอำพรางให้ไปใช้กรรมแบบนั้นแบบนี้นะ เออนั่นแหละมันพาไป นั่นคือทุกอย่างที่ดำเนินไปนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะบอกเฮ้ยเรากำหนดเองได้ <coughs> เขาเรียนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะ เขาเรียนโรงเรียนดีๆอะไรเงี้ยนะ คือปรุงแต่งกรรมตัวเองขึ้นมานะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย วิบากภายในที่ขับเคลื่อนอยู่วิบากเดิมที่มันขับเคลื่อนชีวิตอยู่ ยังไงยังไงมันก็พาไปใช้กรรมจนได้นะครับนะ คุณจะฝืนไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ถูกจับพลัดจับผลูไปใช้กรรมที่ต้องใช้ นะถึงแม้ไม่อยากใช้ก็ต้องใช้นะครับจนได้เข้าใจไหม อืม <laughs> อย่างผมเนี่ยเอาง่ายๆนะครับ ตอนเกิดมานะครับเกิดมา ไอตอนตอนตอนอยู่แถวแถวบ้านตอนเด็กๆนะแถวบ้านนะนะ ก็แม่พาไปหาพระแถววัดนะครับที่วัดวัดแถวบ้านนะนะ ก็ พระก็ดูดวงให้ <laughs> บอกอีกหน่อยจะเป็นใหญ่ทางธรรมโห ผมไม่กล้าเข้าวัดเลยครับ ตอนนั้นเท่าไหร่เองไม่กี่ขวบเอง แปด เจ็ดแปดขวบมั้งฟังจะเป็นใหญ่ทางธรรมกูไม่รู้ว่าคืออะไรแต่กูไม่เอาละ ใช่ไหมไม่เข้าถ้าไม่เข้าวัดเลยคือเข้าไปก็แบบ งานวัดอะไรเงี้ยนะเออแต่ว่าไม่ได้ไปสนใจว่าจะ อะไรศึกษาศาสนาเลยนะ จนกระทั่ง เอ่อไปเข้าสู่สายไปพูดไปไปปฏิบัติวิปัสสนานะช่วงตอนนั้น อายุเท่าไหร่วะ สามสามสามสี่อะไรนะเออนั่นแหละ สุดท้ายก็ไม่รอด <laughs> สุดท้ายก็มาเผยแพร่ธรรมจนได้เข้าใจไหม อ่าเป็นอย่างนี้นะครับนะวิบากนะครับ หนีไม่พ้นนะครับหนีไม่พ้นนะ อย่างก็ต้องใช้ต้องใช้ <laughs> ก็คือไม่ต้องพยายามจะฉลาดหรือโง่อะไรนะครับทุกคนอยู่ในโหมดใช้กรรมทั้งนั้นทั้งนั้นเลย ก็คือทุกคนอยู่ในโหมดใช้กรรมเนี่ยถ้ายังดิ้นรนไปทำกรรมใหม่เพื่อให้ได้ ในสิ่งที่ ต้องการ มันจะเป็นกรรมใหม่ ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วชาติหน้าจะกลายเป็นใช้กรรมเก่าที่ พยายามทำในชาตินี้อีก นะครับนั่นคือชีวิตของแต่ละคนนี่ก็คือวิบากล้วนๆนะครับ แล้วมันไปทำอะไรใหม่นะครับโปรดไปคลี่คลายไปเท่านั้นเอง นะไม่ต้องไปจริงจังมาก ไม่งั้นมันจะเวียนว่ายตายเกิดเรื่อยๆสรรพสัตว์นะนะ เออนะครับวันนี้ก็จบแล้วนะเรื่องวิบากกรรมอำพรางนะครับ ไม่ต้องไปตกแต่งปรุงแต่งไม่ต้องไปหลบหนีอะไรไม่ต้องไป ซิกแซกอะไรหรอกนะ หนีไม่พ้นหรอกนะ <laughs> โอเคนะครับจบแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ